บ้านเพียงจันทร์ เป็นบ้านไทยเมยนะครับ
รัฐเข้าเมย
ไทยเมยนะครับไม่ได้มีแต่บริคำไซนะครับตรง เมืองคำก็มีนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นอ่าทางบริคำไซก็น่าจะไปจากทางนี้แหละครับ โอ้
ที่จริงแล้วเขาเจ้าจะมาแต่ทางน้ำเนินเลย
บ้านเดิม มาทางน้ำเนิน
ทันดี
สาวเมยนี่จะเป็นเผ่าที่สวยนะครับเผ่าเมยเนี่ยจะเป็นเผ่าที่สวย
เอาเสียงกระตุกอันลุ่มรักสาวเมยนะ
อ่ามีหน้าบ่าวเซียงไปตกหลุมรักสาวเมยนะครับบ่าวเมียบ่าวเซียงก็งามครับผิวพรรณดี แต่บังเอิญบ่าวเซียงพาไป สมบุกสมบันหน่อยความงามก็เลยลดลงหน่อยนึง <laughs> สาวเมยนะครับไทยเมย
สร้างเขาครับสื่อสาลีเนาะแต่ละหมู่บ้านมีเบิด เจ้า พ่อเขาเจ้าจะรับสื่อสาลี โอ้ทุ่งนานะ งามเท่เด้ทุ่งนาซ้ายมือขวามือจักสิเบิ่งวิวทางเดินทุกคน
คือทุ่งนามันงามจริงๆนะครับ <laughs> บริเวณนี้นะครับแล้วก็บ้านเรือนนี่ก็สมัยใหม่สวยๆนะครับเกิดขึ้น
เขตนี้จะเป็นเขต นาป้าได้เนาะเขตบ้านนาป้า
บรรณาป่าแสดงว่าป่าป่าป่าเอ้บ่
เออบ้านนาป้าแม่น
มีป่าร้ายหน่อย
แม่นบ้านนาป่า
โอ้ทำเลงามมากเลยครับทำเลสวย เรือนกำลังสร้างใหม่นะครับ เงินปูนโอ้หลายหลังเลยนะครับจุดนี้ เห็นไหมฮะ ก็
โอ้นี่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 ไอเอก
เงินเก่าก็มี สมัยใหม่แทรกบ้านนาป่า
กระแลงเขาเจ้าจะเป็นระเบิดเลย
ให้ดูบรรยากาศบ้านนาป่านะครับ ต่ำหูกนะครับ เฮือนแบบ สมัยเก่าทรงสมัยเก่าก็มีอยู่นะฮะ แต่สมัยใหม่เข้ามาแทรกเยอะกว่านะครับเนี่ยสามสี่หลังนี่ก็ เป็นสมัยใหม่หมดแล้วนะครับ นาข้าวงามครับ แล้วดูนี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าเรือเสียง
อันนี้จะจะเป็นระเบิด ระเบิดบอมบี้ในสมัยสงคราม
บอมบี้นะครับ
เออที่เขาเจ้าอัน
เอามาเป็นหลักหลักเฮือนเลยนะครับเนี่ย
เก็บรักษาเอาไว้ อันนี้ก็จากสงครามสหรัฐอเมริกาในสมัยก่อนเด้
บ้านนาป่าเมือง เอ่อเมืองคำ แขวงเชียงขวางนะครับ ทุ่งนางามมากเลยครับดูนะฮะ อากาศก็เย็นๆนาข้าวงามมากๆเลยครับ <laughs> คือที่ลาวนี่นาข้าวนี่จัดเต็มนะครับบอกเลยครับนาข้าวงามครับ และได้ข้าวเยอะด้วยนะครับ วิวสวยนะครับ ลมเย็นๆ
นาผา เมืองคำแขวงเชียงขวาง
บ้านแบบเก่ากับแบบใหม่ผสมผสานกันนะครับเนี่ยดูนะฮะกำลังสร้างกันเยอะเลยนะครับ แบบใหม่นะฮะ วิวก็งามงามนะครับ ผู้คนก็ใจดีนะฮะทางนี้
ต้นไม้แถวนี้นะงามมาเอง
เออ
ทางกับจุดนี้
บ้านนี้มีปั๊มหลายปั๊มนะครับ แสดงให้เห็นว่าเขาเขาน้ำมันเพื่อใช้ในการเกษตรไงฮะขนส่ง
เฉพาะเขต
อันนี้นาป่านะฮะ
เขตนี้เขาจะจะแบ่งเป็นตัวเมืองน้อยเลย
เออเมืองน้อยก็คือตำบลนะเหมือนกลุ่มเป็นตำบลนะฮะอันนี้นาป่าก็เหมือนเมืองน้อยเมืองหนึ่งนะฮะเนี่ย
เออ เขาจะจัดสรรเป็นตัวเมืองอีก
ดู สงสัยน่าจะเป็นจุดสุมนะครับ เป็นเมืองอนาคตเนาะไอวานะมีโอกาสนะนาป่าเนี่ย เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ มีร้านค้าเยอะเนาะ
นะ การพัฒนาก็สมควรเห็น มีนี่ปั๊มนี้ก็มีอีกแล้วปั๊มนะ
อ่าปั๊ม โอ้เฮือนพักก็มีไว้อยู่นี่
มี
มีหลายเฮือนพักความด้วยนี่
พี่น้องว่าเสียงก่อนนี่แวะหน่อยนึงแวะหน่อย
ดูนะฮะเฮือนแบบใหม่ๆเนี่ย เยอะเลยนะฮะแล้วกำลังสร้างอีกเพียบครับ นะ เนี่ยฝั่งนี้ก็กำลังสร้างมีแต่เฮือนปูนใหม่ๆกันนะฮะเยอะครับ นี่บ้านพี่น้องบ่าวเซียงนะครับ แต่ว่าบ้านนี้นี่เฮือนคนงามๆหลายนี่เสียงไง
แมน
ยอมต้องยอมรับนี่สร้างเป็นสิบกว่าหลังนะสร้างมือนี่กำลังสร้างนี่ซ้ายมือนี่เบิ่งเนี่ย สองสามหลังเนี่ย
<laughs> ส่งสารซักส่งสาร
เออสองสั้นแต่ว่ามันเป็นแบบเฮือนงามๆเนี่ยว่ามันเป็นสิบสั้นหลังคนอยู่ทุ่งนาคนโอ้ยเสียง
น่างามสุดเลย
ทุ่งนาก็มีเฮือนหลังบางเงยเต็มเลย ดูนะครับนี่แหละครับ ไม่มาไม่รู้นะครับนี่กำลังสร้างกันอยู่อีกน่าจะเป็นเมืองน่าจะเป็นเขตเมืองครับที่เนี้ย
ยอมรับว่าเรื่องการพัฒนาในเชียงขวางนี่สุดเลย
น่าจะเป็นเขตเมืองแล้วแล้วมีโอกาสที่จะอ่าไอ้นั่นมากเลยนะครับ ทางเส้นนี้เพราะว่า เออเขาจะตัดถนนใหม่จากเมืองกวนมานี่นะครับ ซอดมานี่แหละครับ แต่ว่า
บาเซียงมานี่จะมาฮอดไหวแล้ว
เออเริ่มเห็นไหม เห็นบ่เสียงเนี่ยสร้างสร้างเฮือนเมืองอีกหลายหลังเลยโอ้มีอนาคตไปหน้าป่าเนี่ย ดูนะครับ
ที่นี่ก็คือโรงเรียน มัธยมสมบูรณ์นาป่า
เอ่อมีมัธยมสมบูรณ์ด้วยเนี่ยครับเฮือนสมัยใหม่ เยอะเลยนะฮะเนี่ย หลังงามๆนะอยู่ แยกเข้าไปอีกนะเดี๋ยวว่าหลังเนี่ยมารีวิวนาป่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวบ้านนาป่าเนี่ยนะครับ มานอนนี่แล้วจะมารีวิวแบบจัดเต็มเลยเดิน ถ่ายซอกซอยนะครับ นะ
เออ
ถือเป็นเขตเมืองน้อยได้สบายเลยนะครับ
เขตนี้ก็เป็นเขตตลาด ตลาดนายอง
ตลาดนายองเนาะ
บ่อนชาวบ้านเขาเจ้ามาค้าขายเขตนี้ก็ หรือว่าตกตลาดแบบชุมชนก็เขตนี้แหละ
อนาคตน่าจะทำเป็นเมืองได้นะครับ
โอ้ มื้ออื่นวันอาทิตย์นี่บ้านเขาเจ้าตกตลาดตอนเช้าได้
แม่นบอก
โอ้คักแล้วบ่ <laughs> เราก็จะมาเลาะส่ง
บ้านใหญ่นายองนะครับโน่นตลาดเนาะทางโน้นซ้ายมือนะ โอเค
น้ำอุ่นอะไรนะ
มีปั๊มอยู่ตั้งสามสี่ปั๊มนะฮะ บ้าน มันบ้านน้ำเตียนเนาะ
แม่น
มันน่าสิมีบ้านหลายบ้านอยู่ข้างเหนือนะ
โอ้มีหลายบ้านเด้
เออนั่นแหละมันเลยเป็นตรงนี้มันเจริญเพราะมันเป็นจุดนั่นเองนะครับจุด จุดสุมนั่นแหละครับ เป็น center นะครับเป็นสามแยกไงก็มีบ้านนั้นบ้านนี้เข้ามานะฮะ อ๋อทางซ้ายมือนี่เป็นน้ำเตียนนะครับที่ไหลไปป่องโน่นแหละเพราะว่าน่าจะไปไหลป่องน้ำโมที่เมืองแสนนะครับ อ๋อเนี่ยมันถึงมันเชื่อมโยงกันกับทางเมืองแสนคนมันถึงพูดจาภาษาเดียวกันนะครับ เมืองแสนหรืออำเภอกีเซินจังหวัด เงอานของประเทศเวียดนามว่าจะไปอยู่เดี๋ยวว่างๆจะไปนะครับกับน้องชายนี่แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
มีโอกาสไปได้
ไปต่อนะครับ อ๋อมันมีสายน้ำที่มันไปเชื่อมกับเวียดนามนะครับนี่แหละครับ สายน้ำเดียวกันคนจะพูดจาภาษาเดียวกันนี่หลักการง่ายๆเลยนะครับสายน้ำเตียนสายน้ำเนินลงไปทางโน้นนะฮะ สายน้ำโม ไหลลงอ่าเงียอานมันคนก็จะพูดพูดเหมือนกับพวนอ่ะ นะฮะแนวแนวนั้นเลยนะครับ สายน้ำซำสายน้ำแอดสายน้ำหมาไหลลงทางแทงฮวา ก็จะเป็นพวกผู้ไต อ่าน้ำสวยเนี่ยก็จะเป็นพูดแบบนั้นแหละครับพูดทาง ผู้ไตไตแดงอ่ะประมาณอย่างนั้นนะครับ ทางนี้จะพูดเหมือนกับก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะจะต่างกันหน่อยนึงนะฮะ เหมือนปากพวนอ่ะ
โอ้วิวสุดยอดเลยมื้อนี้นะ
<laughs> งามนะเสียงนั้นแม่เอ้ยสะอ่อนในเข้าเนี่ยนะเสียงเอ้ย โอ้ เข่างามขนาดเขางามมีดีเสียงเอ้ยสะอ่อนอายนะ คุณนะ หน้าคันใด
โอ้สุดยอดเลย
อันนี้เป็นชลประทานนะครับเนี่ยนะฮะโอ้น้ำดีน้ำท่าดีมากเลยนะเนี่ย ทำนาได้สองครั้งนะครับเขตนี้โอ้น้ำไหลแรงมากเลย โอ้มาเมืองคำ ชัดๆเลยครับผ่านหลายทีแต่ไม่ได้ลงแบบนี้นะครับโอ้คราวนี้เราชัดเลยครับ สุดยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าทำนาแซงได้นะฮะที่นี่นะครับ ระบบชลประทานมีนะฮะ อ่ามาลาวนี่ต้องบางครั้งก็ต้องยกยองอ่าย้องยอผู้นำนะครับเรื่องชลประทานเนี่ยชัดเจนนะครับ แต่เรื่องถนนก็โอเคละ แต่ว่า
ได้แถวนี้
ที่นี่นะเราเห็นชัดเจนว่าระบบชลประทานมันทำให้ชาวบ้านมีอยู่มีกินนะครับชัดเลยล่ะครับ ดูเงินคนเนี่ย
มีวัดงามเลย
โอ้วัดวัดงามเลย ดูเงินคนเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะนะครับแสดงให้เห็นถึงว่ามีเงิน ไหลเข้ามานะฮะ ดูโอ้เสียงเงินหลังงามนะเอาแบบซี่ว่าเสียงในอนาคตนะ อ๋อ อายบุมีปัญญาเลยในเรื่องกำลังกำลังอ๋อกำลังไปกินบุญอยู่ฮะ เสียงขึ้นบ้านเมื่อไปไปเอาลงมา ลงมาแจมเถอะไป หลังเบิ่มเลย
โอ้
อันนั้นก็อีกหลังหนึ่งโอ้ ไปเข้าไปกินข้าวฟรีโอ้จะอิ่มมาแล้วเนาะเสียงเนาะ นะฮะได้เห็นเปิดหูเปิดตานะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าบ้านแถวๆนี้เป็น ไทยเมยก็มีนะครับไทยเมยนะครับ หมู่บ้านไทยเมยก็โยกย้ายมาทางซำเหนือนั่นแหละครับ หนีภัยสงครามมานะครับก็มากันเรื่อยๆเป็นทอดๆจากเมืองม่วยมา ซำเหนือนะครับ มาซำใต้มาทางเมืองกวนเนี่ยแล้วก็มาทางเนี้ยนะฮะเมืองคำเนี่ยนะครับแล้วก็ไหลลงไปทางโน้นนะครับ ทางบริคำไซหลักซาวนะครับมันเป็นสายเดียวกันนะครับเวลาคนโยกย้ายเพราะคนซำทางซำใต้หนีไปทางคำเกิดคำม่วนนะเยอะเลยนะครับหลักซาวคือเมืองคำเกิดเก่านะฮะ เออผมใช้คำพูดผิดน่ะหนีไปหนีไปคำเกิดนะครับโอ้โห หลักซาวเป็นบ้านเป็นหมู่บ้านนะครับ <laughs> บรรยายผิดตลอดเลยนะครับโอ้เนี่ยโกดังโกดังมาเสียงฮะ โกดังเงินบักซาลีละวะนะ
แม่นแล้ว
เออ เนี่ยปั๊มน้ำมันอีกแล้วนะครับเพราะเขาทำเกษตรเยอะนะครับก็คนก็ใช้น้ำมันเยอะนะครับ ข้างบนก็บักซาลีก็ทำให้นึกถึงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่แล้วแถวอะไรอีกล่ะ ทางภาคเหนือเขาจะ เขาก็จะปลูกบักซาลีเยอะนะครับ ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ แล้วก็จังหวัดเลยแต่ก่อนนะฮะ แต่ข้อเสียของบักซาลีนี่คือดินมันจะเสียนะครับดินเสื่อมสภาพนะครับ อ่าก็
โอเคโอ
โอเคทีนี้ก็จะขึ้นภูสูงแล้วครับทีนี้ไป
้
go to น้องแฮด ชายแดนลาวเวียดนามนะครับ อันนี้ปิโตลาวแล้วก็โกดัง นางตุ๊ก ตุ๊กวิงเก็บซื้ออะไรเนี่ย
เก็บซื้อสาลี
บักสาลีเนาะอืม
เก็บซื้อสาลี
นะฮะ ก็เนี่ยเมืองชายแดนแถบชายแดนก็เขาก็ค้าขายกับเวียดค้าขายกับจีนนะครับเนี่ยบักสาลีโกดังนะครับโอ้โกดังใหญ่นะฮะ
โอ้สาลี <laughs> สุดเลยเนาะสุดเลย
นะฮะ มันต้องมีผู้ส่งออกนะครับมีผู้รับซื้อนะครับ นะฮะส่งทางเวียดนามนะฮะ
แล้วแล้วอยู่อยู่เมืองคำเชียงขวางนี่เขาจะมีหลายคนที่พ่อค้าเข้ามาได้
อืม
ผู้เลยสามารถซื้อราคาเท่านี้เขาเกกันได้
โอ้
ราคามันอยากฟุ้งสูง
มันบ่แม่นมีเจ้าเดียวเนาะ
แมนโอ้หลายเจ้าเลย
บ่มีผูกขาดเนาะ
แมน
โอ้ประเทศไทยบ่ได้เด้มันสามารถผูกขาดได้เด้เข้ากับผูกขาดได้เสียง ที่นี่ก็ขายข้าวส่งทางเวียดนามนะครับส่งทางเวียดนามนะฮะ นอกจากส่งทางเชียงขวางทางเวียงจันทร์และทางเวียดนามด้วยนะฮะ คือถ้ามันไม่ผูกขาดนี่ก็เอ่อเอามีป้าย ซี พี <laughs> งามงาม้
โอ้งามแท้เนาะงามแท วิวบรรยากาศสาลีชมชมสาลี ขึ้นสู่ไซแลนด์หนองแฮด
คือข้าวโพดเนี่ยถ้าส่งออกเนี่ยมันจะมันจะผูกขาดไม่ได้แต่ถ้าตลาดภายในเป็นคนควบคุมเนี่ยนะฮะ จะจะจะผูกขาดได้นะหลักการนะครับอันนี้แสดงว่ามีผู้ส่งออกมาหาซื้อหลายเจ้าเนาะเสียงเนาะ
แม่นหลายเบิ่งเฮามาตามนั้นมันก็มีโกลังแบบว่ามี
เออ มีทั้งโกดังจีนแล้วก็โกดังเวียดนะครับมาเนี่ยนะฮะ
สร้างเออ เวียดจีนไทยก็มีเนาะไทยเขาจะก็
เวียดจีน ไทยก็มีอยู่นะครับ
อืมไทยก็มีไทยก็มาซื้อด้วย
ครับ
<laughs>
โอเค ขึ้นภูแล้วครับทีนี้
อ้าว
ทีนี้ก็ขึ้นภูสูงแล้วครับทีนี้ปีนภูแล้วครับรถก็
ใส่เกียร์ต่ำเนี่ยโอ้รถเมล์ลูกจากหนองแฮดเมื่อโพนสวรรค์เนาะ
รถหนองแฮดเยอะครับ
เออ จะเป็น
มีทั้งมีทั้งรถตู้แล้วก็รถแบบนี้นะครับ <laughs> ตาตอนยอนล่ะครับ
นี่รถตู้ก็มี
เนี่ย รถตู้ก็มีครับเนี่ย
โอ้โห
ดูข้างบนเนี่ยครับเลี้ยงวัวนะครับพื้นที่เลี้ยงวัวนี่เยอะครับ แต่ว่าเขายังไม่พัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์นะครับแต่ว่าถ้าปรับปรุงสายพันธุ์เนี่ยผมว่าโอ้น่าจะ ลาวนี่ น่าจะโอเคอยู่นะผมว่านะครับโดยเฉพาะลาวเหนือนี่นะครับพื้นที่เขาเยอะถึงแม้จะมันชันอย่างเงี้ยมันก็เลี้ยงได้นะฮะ
นำกันเนาะลานนำกันแล้วก็มีทางแยก อยู่บนพระแคะหันกับไปฮอตเมืองกวัน แล้วก็ไปซื้อเมืองสำเติงเนาะ
นี่เข้าเขตเข้าเขตเมืองหนองแฮดแล้วนะครับจะเป็นเขตภูสูงนะครับ
ว้า
และไร่บักสาลีนี่ก็เพียบนะครับ อีกไม่ไกลนี่แหละครับ เรามาแบบละเอียดนะ เราเสียงเนาะ
แม่นแล้ว
มากับเอกคนเดินทางนี้รีบไม่ได้ครับมาแบบละเอียดเลยนะครับใช้คำว่าละเอียดเลยนะครับ
ไปทุก ไปทุก
ชัดเจนเลยนะครับ
ทุกจุดทุกมุม
โอ้เสียงสุดยอดเลยว่ะเสียงเอ้ยว่านะว่านะ เริ่มบรรยากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ คือสัมผัสถึงความหนาวเลยครับ หนองแฮดนี่คือเมืองที่หนาวที่สุดของประเทศลาวนะครับเรากำลังจะเดินทางไปสู่เมืองที่หนาวที่สุดของประเทศลาวนะครับ โอ้ถึงขนาดหิมะตกนะครับเคยนะครับ
โอ้
ทำไปเล่นไปแล้วดูเนี่ยฮะบรรยากาศเนี่ย เนี่ย
วิว
สายหมอกคลอยอดยอดภูนะครับ นะ
โอ้ยเฮอโฟกัสครับ
สายหมอกคอยอดภูนะครับ อากาศเย็นนะฮะเนี่ย
งามก็งาม
ยังขึ้นไปสูงได้อีกนะครับ เมืองกวนสุดหนาวซำเหนือสุดหนาวแต่ที่นี่หนาวสุดครับ <laughs> คือหนองแฮดครับลำดับ ที่หนึ่งของประเทศลาวนะครับในเรื่องของความหนาวนะครับ
อ่าสุดยอดเลยเนาะ
ยิ่งสูงก็ยิ่งหนาว เปล่าเปลี่ยวหัวใจ <laughs> เกี่ยวกันไหม <laughs>
แม่นฝนจะ
อากาศเย็นๆครับ
แม่นฝนจะตกเลยบ่ทางนั้น
มันก็อยู่เขตภูสูงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเหมือนกับอารมณ์แบบ เหมือนฝนจะตกแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โหครับหนาวครับ ทีนี้มันไม่ใช่แค่เย็นแล้วครับแล้วก็ดูนะครับสายหมอกนะครับ เย็นครับ บ้านห้วยซวง โอ้อากาศเย็นนะครับ เข้าขั้นหนาวครับ ใช้คำนี้เลยนะครับ อ่ะ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ต้นต้นตุลานะ ถ้าปลายธันวาแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับตอนนี้นะฮะสภาพ โอ้โห ผมอยากจะถ่ายคลิปที่มันสามารถเก็บอุณหภูมิไปให้ได้จังเลยฮะ <laughs> เอฟ ซี จะได้สัมผัสว่ามัน ขนาดไหนนะฮะเนี่ย
โอ้หมอกปิ้วนะ
แต่ก็บอกวิว ถูกครับ โอ้บรรยากาศนี่มันต่างกันลิบลับเลยครับจากข้างล่างฮะพอขึ้นมาข้างบนเนี่ย feel แบบ feel feel อารมณ์หนาวเลยหนาวหนาวเย็นเลย <laughs> เราเสียงเนาะ
<laughs> อากาศหนาว
คือมัน feel แบบ feel ความหนาวเลยนะครับเนี่ย ถ้าใครอยากหนีร้อนมาพึ่งเย็นก็มาเลยครับหนองแฮดครับชัดเลยล่ะครับเนี่ย
ชายแดนติดกับเวียดนามนะติดกับเมืองซำใต้เมืองกวนนี่แหละ
โอ้เนี่ยครับ ประเพณีม้งนะครับบ้านม้งนะครับ
โอ้ทางหน้าเอานี่
สุดยอดเลยนะครับ โอ้วิวสวยครับ หอหินปูนนะครับ ดอกอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ หนาวครับทีนี้ไม่ใช่เย็นครับหนาวครับสมเป็นเมืองหนาวเบอร์หนึ่งของประเทศลาวจริงๆครับ ยิ่งใกล้ชายแดนเวียดนามยิ่งหนาวครับ แม่นบอเซียงโอ้หนาวแล้วครับนี่
อยู่เมืองคำเมื่อกี้นี่ยังได้เปิดแอร์เนาะ
เออหนาวครับทีนี้
ครับเขามาฮอตไซแลนด์
ผมบอกแล้วไม่ใช่สายฝนนะครับ นี่มัน โอ้โห
โอ
สุดยอดค้รับ
ไม่อยากจะเบาเลยทุกคน
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยครับ หนาวครับ อยากหนาวให้มาหนองแฮดครับ
หนองแฮด
เมืองเชียงขวาง
เมือง หนองแฮดเชียงขวาง
อ้าแขวงเชียงขวาง มองไม่เห็นบ้านคนแล้วครับหมอกลง
สาวงามเลยเนาะทุกคน
วิวงามนะครับ แล้วก็ ที่หนองแฮดเนี่ย สาวมงจะเยอะนะครับ สาวมงโอ้หนาวครับ <laughs> ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมา ดู โอ้หนาว นี่สาวสาวสาวบ้านสาวหนองแฮด
เชียงขวาง
สาวซื่อซื่อเลย
น้อย
สาวน้อยที่ไปกันเลยนี่ ที่เมืองเฮือนโอ้นี่บ้านบ้านบ้านเลยนี่บ้านนี่
บ้านแค่
เฮ้
บ้านแค่
พระที่นี่ที่ว่ามันมีทางไปเมืองกวนนะบอกที่เขากำลังสร้างมือนะบอก
กวน
เมืองกวนนะทางแยกเนี่ยบ้านพักแค่นี้เด้
โอ้สาวมงเชียงขวาง
นี่ งามบ่อเสียง
โอ้ยสบายดีน้อง
งามซอกหัว
เจ้าสบายดี
เด้งาม
เอาว่าซอกบัวเฮแดว่าซั่นเด้
น้องอยู่ เอออยู่บ้านเลย
บ้าน จากได้ลานเคยเอง
บ้านพักแค่โอ้
ซอกหัวเด้
ทางจะมีทางแยกไปอันห้าเมืองกว้านหันบ่
อืม
โอ้
เลิก
แล้วอายก็อยากจะ
เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ยังมองเห็นบ้านพักแคะอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ มองไม่เห็นอะไรแล้วครับ หนาครับหมอกลงหนาครับ
เออ
หนาตึ๊บเลย
ได้
หนาตึ๊บเลยนะครับ บังเอิญมาหยอกเอ่อน้องน้อยอยู่นะฮะ น้องน้อยบอกว่าบ่มีแฟนแต่ว่าพอไปดูแล้วมีแล้วครับ
นี่ก็บ่เป็นแล้ว
บ่าวเท่ากับแห้วแล้ว <laughs> แซว <laughs> นี่นะครับ หนาวของจริงเลยครับ มองไม่เห็นทางเลยนะฮะ สรุปว่าน้องน้อยไม่ใช่ไม่ใช่สาวมงนะครับ เป็นสาวลาวนะครับ ไม่ใช่สาวเผ่ามงนะครับ บ้านพักแคะนะไม่ใช่บ้านมงนะฮะ โอ้โห ไอเราไป ยัดเยียดความเป็นมงให้เธอเลยน้องน้องน้อย <laughs> เธอหัวเราะใหญ่เลย โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ
บ้านผักแคะ เมืองหนองแฮด แขวง
งานถนัดเราคือสาวน้อยหลอก ให้สาวน้อยหลอก
ไปนะบ่าวเสียงนี่ไป
ไม่ใช่งานถนัดเราไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวสาวน้อยนะครับ ให้สาวน้อยหลอกนะครับ ขำนะฮะ
บ้านผักแคะโอ้บ้านนี้ก็พัฒนาเนาะ กันนุ่งถือของเขาเจ้านี่เขาเจ้าก็นุ่งจะแม่นนุ่งเสื้อกันหนาวได้ได้แต่เฮาตอนนี้ยังนุ่งเสื้อแขนสั้นอยู่
อืม โอ้ มัน มันเหมือนกับมีเฮือนพักด้วยนะครับ
<laughs>
บ้านพักแคะนี่นะฮะเนี่ยฮะมันแยกมันจะแยกไปนี่แหละครับ แยกไปเมืองกวนเนี่ย
โอ้แม่นทางเขาเจ้านี่เนาะเบิ่ง
ทางนี้แหละอืม
แม่นนี้บ่แยกไปทางเมืองขวัญเนาะ โอ้ ถามไหม